สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมใช้เส้นทางจากบ้านไผ่ตำบลไผ่ อำเภอราศีสไลยนะครับมุ่งหน้าเข้ามายังตัวเมืองราศีสไลยก็จะผ่านบ้านยางนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสามแยกบ้านยางนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป บ้านบึงหมอกไปอำเภอยางชุมน้อยเลี้ยวขวาเข้าราศีสไลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ความคืบหน้าของการขยายถนนบริเวณของบ้านยางใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูบรรยากาศนะครับของการขยายถนนว่าคืบหน้าไป ถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณของหน้า วัดบ้านยางนะครับวัดบ้านยางใหญ่นั่นเองนะครับขวามือนะครับวัดบ้านยาง ตอนนี้ก็ถือว่า คืบหน้าไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างที่จะ ขยายแล้วนะครับคาดว่าน่าจะเป็นการขยายแบบ ให้ไหลทางกว้างขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเป็นขยายไหลทางนะครับแต่ ผมก็ไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงนะครับยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าเป็นการขยายสี่เลนหรือว่าขยายแค่ไหลทาง ให้กว้างขึ้นนะครับท่านใดมีข้อมูลก็คอมเมนต์ บอกแอดมินได้นะครับ ผมขับรถเลยบ้านยางใหญ่มาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะไปถึงบริเวณสะพานที่เป็นจุด เริ่มต้นของเขต ก่อสร้างนะครับของการขยายถนนแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนสายราศีสไลยยางชุมน้อยนะครับ บริเวณที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือบริเวณของ บ้านยางใหญ่นะครับที่ทำการขยายถนนนะครับขยายออก สองฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับฝั่ง ฝั่งไปแล้วก็ฝั่งกลับนะครับก็มีการขยายนะครับ ขยายมาถึงบริเวณสะพานตรงนี้นะครับสะพานตรงนี้เรียกว่าห้วยฝายหลวงนะครับนี่ครับขยายมาถึงบริเวณนี้ จากห้วยฝายหลวงก็เลยบ้านยางใหญ่ไปเลยทางโค้งไปจะออกไปยังบ้านบึงหมอกนะครับการขยายนะครับก็เอาง่ายๆว่าขยายบริเวณ หมู่บ้านของบ้านยางใหญ่ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม เอาละครับนั่นละให้คุณผู้ชมดูนะครับการความคืบหน้าของการขยายถนนบริเวณบ้านยางใหญ่ถนนสายราศีสไลยยางชุมน้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ